ค่ะบรรยากาศคำมาแล้วพี่น้องเอ้ยดีขนาดเนาะค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนั่งดูใครคะ สาวน้อยนั่งคอยเพื่อนจะมากินหมูกระทะด้วย
มาดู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 ดาว
ฮะ
ดูดาว
ดูดาวเหรอไหนดาวดาวอะไรเขาเรียกดาวอะไรคะ ครูครูครูสอนว่าดาวอะไร หืม ดาวอะไรคะ ดาวอะไรคะ
ดูที่โดนทำอะไรเลย
ฮะ ดาวอะไรคะ อุ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคำมาแรงมา คำมาแรงมาเนาะค่ะ บ้านไก่หนทางกระส้มตะถนนแต่ละพี่น้อง อะไรคะโอ้ดอกไม้ อ่ะดอกไม้นะคะดอกไม้สวยๆ ดอกไม้อะไรคะ
ดอกไม้ที่มาสีม่วงที่อยู่จับ
ดอกไม้อะไร
ตอนตอนดูเด็กๆอยู่ก็จับนี้แหละ
ดอกไม้อะไรคะ เหรอ ดอกไม้อะไรคะ เต้นเต้น อ่ะเต้นเลยแล้วเดี๋ยวถ้ายายจะถ่าย อู้ รถก็เยอะมากเลย
เยอะ
เยอะมาก
เอ้ ย
เยอะมากเลยรถ
เสียง เสียงยูด้วยอ่ะ
เออเสียงอยู่ด้วย
เสียงยูผ่านไปนู่นเลยดิ
อืมเสียงอยู่เรื่อย
เสียงยูผ่านไปนู่นแล้ว
นั่นแหละ
ผ่านยูไปนู่นแล้ว
เต้น
ฮะ
เต้น อืม นั่นนั่น
ไปไปนู่นกันยาย
อ่ะ
ไปอยู่ตรงนู้นกัน ขยะ
แต่มองน้องแต่มาแต่มอง
อย่าไปไปนั่งตรงนู้นกัน
ก็อย่าถ่ายอย่าถ่ายรูปที่นี่ไง
ตรงตรงนี้เหรอ
อืมก็ยายถ่ายรูปที่นี่ อ้าวนั่งดูเลยคะ
ฉี่ ปวดฉี่
ปวดฉี่ก็ปวดเลย
ปวดตรงไหน
นั่งในห้องน้ำ
ไม่เหรอ
นั่งกันนู่น อืม นู่นอยู่ข้างร้านกาแฟไปมืดมืด น้องเอ้ยบรรยากาศดีค่ะนู่นข้างร้านกาแฟตรงนี้มันกลางแจ้งไปนู่นนู่นหลบตรงร่ม ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ เนี่ย